มาในช่วงนี้นะคะก็จะพาไปดูในส่วนของกิจกรรมนะคะในการจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติในหลากหลายพื้นที่ค่ะ จังหวัดสงขลานะคะและจังหวัดอื่นๆค่ะได้จัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบรอบหนึ่งร้อยสิบสี่ปีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยค่ะ วันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะที่สนามโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลานายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีนายธันวาลิ่มสถาพรหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลาพร้อมคณะผู้บังคับบัญชาคณะกรรมการลูกเสือลูกเสือและเนตรนารีจากหลากหลายสถานศึกษาเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวให้โอวาทตอนหนึ่งว่ากิจการลูกเสือมีคุณูปการอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะในการหล่อหลอมเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีของชาติผ่านการปลูกฝังคุณลักษณะที่ดีงามอาทิความรักชาติความเสียสละความรับผิดชอบความซื่อสัตย์สุจริตความอดทนและการมีวินัยซึ่งคุณลักษณะเหล่านี้ถือเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมไทยในปัจจุบันพร้อมเชิญชวนลูกเสือไทยทุกคนยึดถือแนวทางตามรอยพระยุคลบาทของพระองค์ท่านเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริง
ขณะที่จังหวัดพัทลุงก็ได้มีการจัดพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่บริเวณสนามโรงเรียนป่าพยอมพิทยาคมอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับโดยมีนายธรขออภัยครับนายธรราวุฒิช่วยเกิดรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีโดยในปีที่ผ่านมาสำนักงานลูกเสือจังหวัดพัทลุงได้ดำเนินการพัฒนากิจการลูกเสือในหลากหลายด้านได้แก่ส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาลูกเสือในสถานศึกษาพัฒนาค่ายลูกเสือจังหวัดพัทลุงเพื่อใช้ในการฝึกอบรมและกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมค่ายพักแรมและกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าสนับสนุนการบำเพ็ญประโยชน์ของกองลูกเสือพิธีวันนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยห้าสิบคนแบ่งเป็นลูกเสือเนตรนารีจำนวนเจ็ดร้อยคนผู้บังคับบัญชาลูกเสือยี่สิบห้าคนและบุคลากรทางการลูกเสืออีกสิบห้าคนครับ
และที่จังหวัดยะลานะคะ ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคาย ผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามลูกเสือเนตรนารี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี โดยมีนางอัชราพรพุทธพรหม รองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขตหนึ่ง ปฏิบัติราชการแทนหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดยะลากล่าวรายงาน โดยมีคณะครูลูกเสือเนตรนารี สถานศึกษาในจังหวัดยะลาเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งสิ้น ยี่สิบ ยี่สิบสอง โรงเรียน รวมทั้งชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดยะลา มีผู้เข้าร่วมพิธีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย อันเป็นพระราชบิดาของลูกเสือไทย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ลูกเสือเนตรนารี และผู้บังคับบัญชาลูกเสือได้ตระหนักในบทบาทหน้าที่ และยึดมั่นในอุดมการณ์ตามคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือตลอดจนสร้างความภาคภูมิใจในเกียรติภูมิของความเป็นลูกเสือไทยตลอด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีที่ผ่านมาค่ะ